ตอนที่ 18 ดวงใจที่มอดไหม้ พี่วดีกลับมาแล้วเหรอ มานี่ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แดงรีบตรงเข้าไปหารายาวดีทันทีที่เห็นหน้า บ้าจริงดิ จริงพี่ฉันนะเหมือนจะจับไข้เลยล่ะ แล้วคนอื่นๆล่ะ เขาก็กลัวกันแหละ พวกเราพยายามไม่เอ่ยชื่อลัดดานะ มันเฮี้ยนมาก คุณแม่บ้านล่ะ เจอด้วยไหม ไม่รู้พี่ ไม่มีใครกล้าถาม หรือเล่าให้คุณแม่บ้านฟังด้วยซ้ำ ใครจะกล้า นั่นสินะ ตอนตายไม่มีญาติมาเชิญวิญญาณซะด้วย ไม่มีหรอกพี่ ไม่มีใครรู้ว่าญาติมันอยู่ไหน คุณต่อกลับมาน่าจะต้องนิมนต์พระมาทำบุญบ้านหน่อยแล้ว รายาวดีออกความเห็น หญิงสาวจำเป็นต้องกลับมาก่อน เพราะลางานได้เพียง4 วัน และไม่อยากให้ใครสงสัยหากเธอกลับมาพร้อมต่อบุญ หลังจากงานทำบุญคฤหาสน์ผ่านไป ห้องครัวของคฤหาสน์อบดี แม่ว่าไงเรื่องที่คุณต่อสั่งต่อไปไม่ต้องเอาดอกกุหลาบไปเปลี่ยนที่ห้องนายหญิงใหญ่น่ะ ก็เธอเป็นเด็กรุ่นใหม่ เธอไม่เชื่อไง บานชื่นพูดขณะปรุงรสแกงส้มปลากระบอก ป้า หรือคุณต่อเธออาจจะคิดว่าทำบุญบ้านแล้วไม่น่าจะมีผีมีวิญญาณของใครอยู่ในบ้านแล้วหรือเปล่าป้า แดงออกความเห็น แล้วถ้ามีคนตายอีกละแม่ ข้าก็ไม่รู้โว้ย ขี้เกียจคิดปวดหัว ฉันขอเรื่องนะป้าเรื่องนี้น่ะ ยังไงฉันก็จะวางเหมือนเดิมแหละ เอาจริงดิพี่แดง พี่จะแอบวางหรอ สาลีดาตกใจ จริง คุณต่อไม่รู้หรอก เธอไม่เข้าไปดูแน่ กันเอาไว้ก่อน ฉันกลัวนี่นา พี่ก็กลัวด้วย นวลเดินเข้ามาสมทบ บทสนทนาหยุดลงทันทีที่รายาวดีเดินเข้ามาในครัว ทุกคนคะ นี่บัวกับแหม่มจะมาช่วยงานค่ะ ฝากทุกคนแนะนำเขาด้วยนะคะ หญิงสาวแนะนำพนักงานใหม่2 คนให้ทุกคนรู้จัก รายาวดีไปเดินเล่นที่ชายหาดกับสวนขวัญ ฉันไปก่อนนะดี จะกลับแล้วเหรอ วันลาหมด ฝากแกช่วยดูพี่ตรงด้วยนะ รายาวดีหันไปมองหน้าเพื่อน พูดจาแปลกๆนะวันนี้ แกก็พูดเหมือนเขาเป็นเด็ก สวนขวัญหันมายิ้ม ก็นั่นแหละชอบทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจ ชอบทำอะไรไม่ค่อยคิด ฉันละอดห่วงไม่ได้ จ้าอีกอาทิตย์เดียวก็ติดกล้องเสร็จหมดแล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะ จะว่าไปแล้วที่นี่ก็น่าอยู่นะถ้าไม่นับไอ้เรื่องเลวร้ายที่ผ่านมา นอกจากตอนฝนตกบรรยากาศน่าขนลุกไปหน่อย แล้วเรื่องแกไม่คืบหน้าเลยเหรอ ยังเลยตั้งแต่มาอยู่ไม่เจอเรื่องอะไรเลยกลับเจอแต่เรื่องผีเรื่องคนตายเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับแม่ทั้งนั้นฉันไม่รู้จะสืบจากไหนแล้ว คุณต่อช่วยดูให้ด้วยก็ไม่มีเบาะแสอะไรเลย น่าแปลกนะที่แกเคยเล่าขนาดคนงานเก่าแก่ที่นี่ตายยังมีคนรู้เรื่องยังมีการเล่าต่อกันมาแต่กลับไม่มีเรื่องแม่ของแก หรือว่ามันไม่ได้เกิดเรื่องที่นี่ ฉันก็เคยคิดเหมือนกันนะแต่ยังไงซะก็ต้องหากันต่อไปแหละเพราะที่นี่มันมีเงื่อนงำหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ ระวังตัวนะดีฉันเป็นห่วงจ้ะแล้วเรื่องคุณต่อล่ะ อย่าพูดสิเดี๋ยวใครได้ยินเข้า แกเห็นใครแถวนี้เหรอสวนขวัญมองไปรอบๆชายหาด ลมมันคงพัดเสียงแกไปที่คฤหาสน์หรอกมั้งแกจะกลัวอะไรกันนักกันหนาสวนขวัญประชด เออก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่มีทีท่าอะไรมัวแต่ยุ่งเรื่องเรโนเวทห้อง แล้วเมื่อไหร่จะรู้เรื่องกันละเนี่ย ช่างมันเถอะน่าฉันก็เพิ่งรู้จักเขาแบบนี้น่ะดีแล้วจะได้ดูด้วยว่านานๆไปนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปไหม เออช่างแกมีอะไรเล่าให้ฉันฟังด้วยนะลุ้นว่ะ สวนขวัญทำท่าทะเลน และแม่บ้านสมรล่ะเขาพูดอะไรไหมเรื่องที่คุณต่อทำห้องใหม่ ฉันดูดูแล้วแกไม่กล้าแสดงอะไรต่อหน้าเราหรอกยังไงคุณต่อก็เป็นเจ้าของนะแต่เรื่องราวลับหลังเนี่ยแหละที่ไม่รู้เดี๋ยวติดกล้องเสร็จน่าจะรู้อะไรดีๆบ้างล่ะ ใครน่ะดีหืมไหนใคร รายาวดีหันไปมองตามสวนขวัญ นั่นไงที่ยืนที่ท่าจอดเรือ สวนขวัญชี้ไปทางโรงจอดเรือ ไม่เห็นมี สวนขวัญกระพริบตาภาพที่เห็นมีเพียงท่าจอดเรือที่ว่างเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่นะผู้หญิงผมยาวๆหันหน้ามาทางเราเนี่ย ฉันเห็นจริงๆนะ คนงานก็อยู่ที่คฤหาสน์กันหมดวันนี้ก็ไม่ใช่วันทำความสะอาดบ้านพักด้วยไม่น่าจะมีใครมาแถวนี้นะ งั้นคนแถวนี้เขาอาจจะมาเดินเล่นหรือเปล่า นี่มันหาดส่วนตัวนะไม่มีหรอก แกตาฝาดน่ะ อ๋อลืมไปบัวละมั้งสงสัยเอาแก้วมาเปลี่ยนที่วดีทำแตกคราวก่อน พอดีวดีบอกบัวไว้โอ้ยลืมได้ยังไงเนี่ย รายาวดีพยายามเบี่ยงเบนความสนใจเธอกลัวว่าสวนขวัญจะกลัวเพราะเธอไม่เห็นใครเลยจริงๆอ้าวเหรอเล่นเอาใจหายหมด เรากลับคฤหาสน์กันเถอะลมแรงแล้ว รายาวดีเดินนำสวนขวัญขึ้นจากหาดด้วยหัวใจเต้นระทึก คืนนั้น รายาวดีนอนคิดเรื่องเมื่อตอนเย็น ใครกันนะที่สวนขวัญเห็น หรือว่าจะเป็นคนงานที่จมน้ำตายเมื่อนานมาแล้ว บอกคุณต่อดีไหมนะ เราทำบุญที่ตัวคฤหาสน์ไม่ได้มาพรมน้ำมนต์ที่บ้านพักริมหาด เอายังไงดีไปบอกคุณต่อ ไม่เอาอย่ากวนเธอดีกว่า คุณต่อยิ่งยุ่งยุ่งอยู่ ป่านนี้เขานอนหรือยังนะ หญิงสาวมองนาฬิกา 4 ทุ่มครึ่งแล้ว คิดถึงจัง นอนไม่หลับเลย พรุ่งนี้ขวัญจะกลับแต่เช้าด้วย นอนดีกว่าเรา ดีดี ตื่นหรือยัง ต่อบุญเคาะประตูเรียกรายาวดีแต่เช้า ค่ะ หญิงสาวตกใจตื่น งัวเงียมาเปิดประตู ต่อบุญกับตะการรออยู่ที่หน้าประตูห้อง ทำไมหน้าตาเป็นงั้นล่ะ ชายหนุ่มอมยิ้มเมื่อเห็นหญิงสาวตาปรือหัวฟู นอนไม่หลับนะคะ มีอะไรกันคะ หญิงสาวเริ่มตาสว่างเมื่อเห็นหน้าเขา คุณขวัญอยู่กับคุณหรือเปล่า เปล่าค่ะ ทำไมคะ ที่ห้องล่ะคะพี่ตรง ขวัญอยู่กับพี่นี่ ไม่มีดี พี่หาขวัญไม่เจอ อ้าว ได้ยังไง รายาวดีเอามือลูบผมตัวเอง เธอรู้สึกได้จากหน้าและสายตาของต่อบุญที่มองอมยิ้มมาที่ผมของเธอ สงสัยผมของเรามันจะยุ่งเหยิงสินะ ให้เขาเห็นเราสภาพนี้ได้ยังไง น่าอายจริง เมื่อเช้าพี่ตื่นมาไม่เห็นขวัญ เลยคิดว่าอาจจะตื่นเร็วเพราะวันนี้ขวัญจะกลับ ขวัญอาจจะลงมาหาอะไรกินในครัว พี่ลองเดินมาดูในครัวเจอป้าบานชื่น แกบอกไม่เห็น พี่เลยลองไปดูหน้าบ้าน ในสวนหย่อมข้างบ้านก็ไม่เจอ เลยขึ้นมาที่ห้องเผื่อขวัญจะกลับมา พอดีคุณต่อตื่นเลยมาดูที่ห้องดีเนี่ย ไม่มีนะคะพี่ตรงที่รถล่ะ เอาของไปเก็บที่รถละมั้ง หาจนทั่วแล้ว พี่ใจคอไม่ดีแล้วนะ ตะการมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด อย่าเพิ่งกลัวไปเลยครับ เดี๋ยวผมให้เด็กช่วยกันหา ไม่น่าจะไปไหนไกลหรอกครับ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณตรง ต่อบุญได้แต่ปลอบใจตะการ เช้านี้ทั่วทั้งคฤหาสน์มีแต่ความโกลาหล ทุกคนวางมือจากหน้าที่ประจำมาช่วยกันตามหาสวนขวัญ คุณต่อเมื่อวานดีไปเดินเล่นกับขวัญที่ชายหาดค่ะ ขวัญบอกเห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ท่าจอดเรือ แต่ดีไม่เห็น อ้าวเหรอ มีใครไปดูที่บ้านริมหาดหรือยัง ต่อบุญรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที ยังค่ะ ไปดีไปกับผม ต่อบุญกับรายาวดีเดินผ่านห้องครัวมาทางหลังบ้าน เจอตะการกับลุงหนอมอยู่ในสวนเงาะหลังคฤหาสน์ พี่ตรงไปดูที่หาดกันค่ะ หญิงสาวเรียกเขา ทั้งหมดรีบเดินไปบ้านริมหาด ต่อบุญเดินนำ ตระการ รายาวดีและลุงหนอมตามหลังมาติด เอ๊ะ กลิ่นอะไร ตะการลำพึง เขาหันกลับไปมอง ผู้ชายคนหนึ่งเดินแซงเขาขึ้นมาจากทางด้านซ้าย ผู้ชายคนนั้นเดินเท้าเปล่า เสื้อผ้าและเนื้อตัวสกปรก กลิ่นสาบลอยออกมาจากตัวเขา ตะการไม่ทันจะเห็นหน้าของเขา ชายหนุ่มหันกลับมามองทางด้านหน้า ชายคนดังกล่าวก็หายไปแล้ว ใครน่ะ ฟาเดล หรือรปภ.หรือว่าคนแถวนี้เดินเร็วจัง ตะการหันกลับไปถามรายาวดี ใครเหรอดีกลิ่นเหม็นจัง ใครอะไรพี่ตรง ก็คนที่เดินแซงพี่ไปเมื่อกี้นี่ไง เขาเดินผ่านดีมาด้วยนี่นา ใครคะดีไม่ทันมองนะคะ หญิงสาวทำหน้างง สงสัยคนมาช่วยหานะพี่ เรารีบไปกันเถอะ ตะการไม่ได้คิดอะไรต่อ เพราะเขามัวกังวลเรื่องสวนขวัญ ทั้งสี่คนมาถึงบ้านพักรับรองริมหาด พวกเขารีบขึ้นไปบนบ้านหาทั่วบริเวณแต่ก็ไม่เจอ คุณครับมาทางนี้ครับ คุณต่อ ลุงหนอมตะโกนมาจากโรงจอดเรือ ทุกคนรีบวิ่งไปตามเสียง คุณต่อทางนี้ครับ โรงจอดเรือเปิดอยู่ ทุกคนวิ่งเข้าไป ลุงหนอมลงไปอยู่ในน้ำข้างสปีดโบ๊ท ช่วยผมหน่อยครับคุณ ขวัญ ร่างของสวนขวัญอยู่ในอ้อมแขนของลุงหนอม ตระการกระโดดลงไปในน้ำทันที ทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตระการนำร่างสวนขวัญไปยังโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปแล้ว ต่อบุญพารายาวดีขึ้นไปพักที่ห้อง ทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแล้วคะคุณต่อ หญิงสาวน้ำตาไหลไม่หยุด ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันครับ ในหัวมันว่างเปล่างงไปหมดแล้ว ไม่น่าเลยขวัญ สงสารพี่ตรงดีไม่คิดเลยว่าจะเป็นขวัญ หญิงสาวยังไม่หยุดร้องไห้ ต่อบุญเข้ามาโอบกอดเธอไว้ รายาวดีไม่คิดว่าจะต้องมาสูญเสียเพื่อนรักไปที่คฤหาสน์แห่งนี้ ตลอดเวลาสวนขวัญคอยห่วงใยเธอ ไม่อยากให้เธอมาที่นี่ด้วยซ้ำ แต่กลับเป็นขวัญเองที่มีอันตราย ขวัญจมน้ำได้ยังไง ทำไมขวัญต้องไปที่นั่น ทำไมขวัญต้องตาย หญิงสาวร้องไห้ไปพูดไป เธอสับสน ชายหนุ่มอยากจะหาคำอธิบายดีๆมาปลอบเธอ แต่ตัวเขาเองก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ต่อบุญเอายาคลายเครียดให้เธอกิน ชายหนุ่มเช็ดน้ำตาที่แก้มของเธอ เขาประคองเธอมานั่งที่เตียง คุณพักผ่อนก่อนนะ ต่อบุญทำท่าจะลุกออกไป ไม่ค่ะ ดีไม่อยากอยู่คนเดียว หญิงสาวดึงมือเขาเอาไว้ ต่อบุญหันมามองเธอ ครับ ผมจะอยู่เป็นเพื่อน ไม่ต้องห่วงนะ นอนเถอะ ต่อบุญเดินไปนั่งที่โซฟาในห้อง ชายหนุ่มนั่งมองจนเธอหลับไปทั้งน้ำตา ต่อบุญรู้สึกสงสารรายาวดี ตระการและสวนขวัญอย่างจับใจ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดขึ้นได้ยังไง เขาจะทำยังไงต่อไป มันเกินไปแล้วทำกันเกินไปจริงๆเขาไม่คิดว่าการตายของสวนขวัญจะเป็นอุบัติเหตุ เขายังไม่เข้าใจว่าสวนขวัญออกไปจากคฤหาสน์ตอนไหนไปทำไมแล้วเธอไปอยู่ที่โรงจอดเรือได้ยังไง ไปเองหรือมีใครพาเธอไปแล้วทำไมตระการถึงไม่รู้เรื่องทั้งๆที่นอนอยู่ห้องเดียวกัน ทางเดินลับที่ตู้เสื้อผ้าในห้องตระการก็ใช้ไม้ปิดทับไว้แล้วรอการเรโนเวท ระบบกล้องก็ยังไม่เรียบร้อยจะเช็คดูก็ยังไม่ได้ คำถามมีมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ชายหนุ่มไม่ได้ห่วงตัวเองแต่เขากลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายกับรายาวดี ถ้าเธอเป็นอะไรไปเขาคงจะทนไม่ได้ ต่อบุญเข้าใจความรู้สึกและเห็นใจตระการในตอนนี้มาก ถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์เดียวกันเขาคงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแน่ๆตอนนี้ต่อบุญรู้ตัวแล้วว่าเขารักรายาวดีรักหมดหัวใจเขาจะปกป้องเธอจากภัยที่มองไม่เห็นได้ยังไงกัน เวลาล่วงเลยไปจนเกือบ2 ทุ่ม รายาวดีเดินลงมาที่ห้องอาหาร หญิงสาวยังไม่อยากจะเชื่อและยังทำใจรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ เธอเดินอย่างเม่อๆหวานรีบเข้ามาประคอง พี่วดีไหวไหม หวานเป็นห่วงน้ำตาของรายาวดีไหลลงมาอาบแก้ม ขึ้นห้องเถอะเดี๋ยวหวานเอาข้าวขึ้นไปให้ ไม่เป็นไรพี่ไม่อยากอยู่คนเดียว หญิงสาวปาดน้ำตา คุณต่อล่ะ คุยกับพวกผู้ชายและรปภ.อยู่ค่ะน่าจะเรื่องดูแลความปลอดภัยนะคะ พี่วดีกินอะไรหน่อยไหมแม่ทำซุปไก่เห็ดหอมไว้เดี๋ยวหวานเอามาให้นะคะ หวานและป้าบานชื่นออกมานั่งเป็นเพื่อนรายาวดีที่ห้องอาหาร ป้าป้าป้าบานชื่นคุณตรงป้า สารีดาวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้องอาหารเธอไม่รู้ว่ารายาวดีอยู่ที่นี่ด้วย เอะอะโวยวายจริงเบาๆหน่อยคุณวดีไม่สบายอยู่ บานชื่นดุ ทำไมรีดาพี่ตรงทำไม รายาวดีรีบถาม อ๋อคุณวดีสารีดาอึกอักไม่กล้าพูด เร็วๆสิรีดาหวานเร่ง คุณตรงเมากลับมาค่ะเห็นเอาถังน้ำมันมาถังเบ้อเร่อวิ่งไปทางหลังคฤหาสน์ไปทางบ้านริมหาดค่ะ ไม่รู้เธอจะทำอะไรรปภ.ด้านหน้าเลยมาตามคุณต่อค่ะ รายาวดีทิ้งช้อนและรีบวิ่งออกจากห้องอาหาร พี่วดีเดี๋ยว โอ้ยกูจะบ้าเรื่องอะไรมันจะมากมายกันนักกันหนานะหวานรำพึง แม่อยู่นี่แหละหวานและสารีดารีบวิ่งตามไป ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกเราด้วยเถิดเจ้าพระคุณบานชื่นยกมือไหว้ท่วมหัว ต่อบุญลุงหนอมฟาเดลและรปภ.วิ่งตามตระการมายังบ้านพักริมหาด แต่สายไปเสียแล้ว ภาพที่เห็นสร้างความสลดหดหู่ให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ตระการจุดไฟเผาโรงจอดเรือไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วกอบกับแรงลมทะเลยิ่งทำให้ไฟโหมกระหน่ำ ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ ช่วยกันดับไฟก่อนไปเอาที่ดับเพลิงในบ้านพักมาเร็ว ต่อบุญออกคำสั่ง รายาวดีวิ่งตามมาถึงคุณต่อพี่ตรงพี่ตรงล่ะคะ ดีมาทำไมกลับไปที่บ้านต่อบุญพยายามห้ามรายาวดีชายหนุ่มกอดเธอเอาไว้ พี่ตรงพี่ตรงล่ะคุณต่อ อยู่ข้างในครับหวานพาคุณวดีกลับไปเดี๋ยวนี้ ต่อบุญสั่งหวานที่วิ่งตามมาติดๆไฟโหมจนหลังคาโรงจอดเรือพังลงมา พี่ตรง สิ้นเสียงรายาวดีร้องเรียกตะการหญิงสาวก็เป็นลมหมดสติในอ้อมแขนของต่อบุญ ฟาเดลกับรปภ.ช่วยกันฉีดถังดับเพลิงเมื่อไฟสงบพบเพียงร่างไร้วิญญาณของตระการที่ไหม้ดำเป็นตอตะโกอยู่บนซากสปีดโบ๊ทเท่านั้น คุณแม่บ้านครับนี่ครับค่าชดเชยการเลิกจ้าง ต่อบุญยื่นซองเงินให้แม่บ้านสมร ไม่มีคำพูดใดออกมาจากปากของหญิงชรา เธอรับซองเงินแล้วเดินกลับไปยังห้องพักของตัวเอง ต่อบุญตัดสินใจเลิกจ้างแม่บ้านสมร แม้จะเป็นคนเก่าคนแก่แต่ด้วยท่าทีของแม่บ้านที่ไม่น่าไว้วางใจและเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มจึงไม่อยากให้เธออยู่ที่คฤหาสน์อบาดีอีกต่อไป จะให้ไปส่งที่ไหนครับคุณแม่บ้านถนอมเอ่ยปากถามเมื่อมาถึงตัวเมือง จอดที่ตลาดในหนอม ครับ พวกแกทุกคนอยู่กันไปเถอะ อีกไม่นานรับรองได้เลยว่าพวกแกจะได้ตายกลายเป็นทาสรับใช้อยู่ที่คฤหาสน์อบดีกันทุกคนนั่นแหละ แม่บ้านสมรคิดก่อนจะลงจากรถ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ